กลับมากันต่อนะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยขมิ้นชันตาบีจีนะคะเป็นขมิ้นชันที่คัดมานะคุณผู้ชมนะคะสกัดเอาเปลือกออกเลยแต่เนื้อขมิ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องเอาเปลือกไปผสมนะคะไร้สาระนะคะ
ครับ
แล้วก็นำไปบดผงได้ปริมาณมาก็ใส่ได้เยอะกว่านะคะเพราะว่ามันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าเคอร์คูมินอยด์นะคะที่จะไปลดอาการอักเสบในกระเพาะลำไส้ของเราเนี่ยนะคะใครที่อาหารเป็นพิษปวดท้องจุกเสียดแน่นเฟ้อเนี่ยนะคะให้ทานขมิ้นชันนี่แหละค่ะเป็นสมุนไพรชั้นดีเลยทีเดียวแล้วมันก็จะหายไวด้วยเช่นเดียวกันวันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
ครับ วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นเลยนะครับหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าครับซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อห้ากระปุกราคาพิเศษเลยเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นเองคุณผู้ชมสนใจก็รีบโทรได้เลยเบอร์นี้ครับขึ้นด้านล่างแล้วนะฮะศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แหละสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ โค้ดมุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
อันนี้ชื่ออ่านว่าอะไรนะพี่ไม้ใช่ไหม
พี่มาน
เจ้าของร้านพี่ไม้
พี่มาน
เออพี่มานเนี่ยตรงทาวอินทาวเขาถามว่าพี่เต๋าครับเมื่อไหร่น้องโอมจะมาร้านหนูคะ
มันคือร้านอะไรอ่ะ พี่มาน อ่ะเขาจะ
ก็วันนั้นมึงบอกว่ามีราคาห้าร้อยไหม
ว้าย ว้ายไม่ไป ไม่เอาพูดเล่น
ไหมดีร้านใช่ไหมพูดเล่น
มีจริงเหรอห้าร้อยอ่ะ
ไม่มีเขาก็บอกว่าน้องโอมคะรบกวนน้องโอมอ่าชักว่าวนะคะห้าร้อย
เออ <laughs> ดีแล้วไม่ไปหรอกพูดเล่นนะฮะ
เขาบอกว่าพี่เต๋าพาน้องโอมมาแล้วบอกโอ๊ยโอมเขาไม่มีตังค์ไปซื้อของเธอหรอกของเธอมันราคาสองพันสองพันห้า
เออ จริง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 พูดอย่างนั้นถือเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
เอ อ
<laughs> ไม่มีตังค์ไปซื้อหรอก
แล้วน้องโอมเวลาน้องโอมเขามีความหงี่เขาทำยังไงคะส่วนใหญ่เนี่ยน้องโอมเพราะเวลาเขาหงี่เนี่ยนะคะเขาก็จะไป อ่าเอาวนแถวแถวนู่นนะคะในเมือง
อะไร มันอะไร
ซื้อเด็กห้าร้อย
<laughs> โอ้โหไม่ไปถึงนั่นหรอกอยู่ห้องก็พอแล้ว
อืมอยู่ห้องนัดแขกมาซี่เนาะ
ฟังเพลงเสถียรจ้ะ
เสถียรเลยคะ
ทำมือ
อืม มึงก็ต้องฟังไอ้นี
<laughs> อะไรอะ
่ โลกสวยด้วยมือเรา
<laughs>
Beautiful by my hand
เอามานี่ดีกว่าคุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปดูแพท ณปภาครับเจอดราม่าไม่ให้เกียรติหลังเล่าว่าแฟนเด็กที่คบใหม่เนี่ยกราบเท้าก่อนนอนนะฮะ
ค่ะ
อืมนะกลายเป็นประเด็นดราม่ากันเลยทีเดียวหลังแพท ณปภาครับได้ออกมานะครับเล่าผ่านรายการซานิเบาได้เบาครับเล่าถึงความรักครั้งล่าสุดกับแฟนเด็กที่อายุน้อยกว่า สิบสี่ ปีเลยโดยบอกว่าหนุ่มคนนี้เป็นคนแสนดีทำให้หมดทุกอย่างโดยไม่ต้องร้องขอเลยแล้วก็ยังกราบเท้าตนทุกวันก่อนนอนอีกด้วยนะฮะงานนี้หลังจากที่สัมภาษณ์ออกไปก็มีคอมเมนต์โอ้โหดราม่าจากชาวเน็ตในเรื่องการกราบเท้าเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าเหมือนว่าเป็นการไม่ให้เกียรติกันหรือเปล่านะฮะล่าสุดครับแพท
ค่ะ
ณปภาก็ได้ออกมาเปิดใจอีกครั้งหลังถูกชาวเน็ตวิจารณ์ว่าแล้วแต่คนจะเม้นนะผู้ชายทำเพราะว่าเขาอยากทำมันเป็นโมเมนต์น่ารักก็เลยเอามาแชร์เอามาเมาส์เอามาอวดว่าฉันเนี่ยเจอคนที่ดีนะแต่คนอื่นที่แซะเนี่ยจะคิดไงก็แล้วแต่พวกเธอเนี่ยหาให้ได้แบบนี้ก่อนละกันนะฮะหาคนกราบเท้าก่อนนอนแบบแพทไม่ได้ก็หยุดเม้นหยุดพูดนะครับคราวนี้นะฮะผู้ไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าผู้เนี่ยไปมูมาหมอบอกว่าการที่เราไหว้แฟนแล้วจะเจริญผู้ก็เลยกราบไงแพทก็ไม่ได้บังคับนะฮะมันเป็นเรื่องที่เชื่อว่าทำแล้วมันดีก็เลยทำผู้ชายก็ยังไม่สะทกสะท้านเลยแล้วชาวเน็ตเป็นไรอ่ะอืมคิดว่าการกราบเท้าคือการให้เกียรติเคารพแพทเหมือนแม่นั่นเองนะจ๊ะอ๋อผู้ชายบอกไปดูหมอมาไปสายสายมูมากราบแฟนไหว้แฟนเนี่ยจะดีเขาก็กราบแฟนไหว้แฟนไงมันก็ไม่ผิดไหมล่ะ
ค่ะ อืม ใช่ นะคะ ใช่ค่ะลูกนะคะ
เออจะต้องให้ด่าต้องให้ด่าเหรอ
เหมือนโอมเนี่ย โอมเขาไม่เคยกราบแฟนนะคะ
อืม
เขาจะถวาย
โอมจะคำนับซูฮกอย่างเดียว
ถวายบัว
<laughs> ซูฮกอย่างเดียว
ถวายบัวนะกลางบึง
อืม
ถวายบัว
อืม
คนอย่างอีโอม
การไหว้แฟนกราบแฟนผิดไหม
ไม่ผิด
ไม่ผิดหรอกเนาะ
ไม่ผิด
เดี๋ยวนี้ผัวเมียบางคนยังไหว้แฟน
เขามีมานานแล้ว
อืม
มีมานานแล้ว แล้วแต่คนค่ะ
ไหว้แก้เคล็ดหรือไหว้แบบเพราะอะไร
บูชา
บูชาเมีย
เปรียบเสมือนดอกบัว
บูชาเมียบูชาผัว
เปรียบเสมือนดอกบัว
ไม่แล้วทำไมแบบผัวไหว้เมียชอบบอกไม่ให้เกียรติแต่พอมีภาพแบบผู้หญิงไหว้ผู้ชายบอกดีเมียรัก
สังสังคมเป็นอีโอมึงใช้จีเฮิร์บเนี่ยทำไมปากมึงเหม็นมาก
อืม
เนี่ย สังคมมันจะเป็นอย่างนี้แหละโอม
อืม
สังคมมันจะเป็นอย่างนี้แหละ อืม
สังคมเป็นยังไง
พอบอกว่ารักเมียมากๆไม่ไปไหนก็บอกกลัวเมียเออ
อืม
แล้วตบเมียตีเมียก็บอกว่าอุ้ยนี่สุดยอดเป็นสุภาพบุรุษยอดชาย
ยอดชาย <laughs> ทำร้ายเมียด้วยนะ
สังคมมันมันเป็นอย่างนี้ค่ะ มันมันมองอะไรที่มันตรงกันข้ามกัน
อืม อืม
นะคะ ทุกวันนี้พี่ถึงไม่มีผัวไงคะ
อ่ะทำไมอะกลัวเขาเตะเหรอ
ไม่กลัวรำคาญเป็นคนที่แบบว่าไม่ยึดติดกับความรัก
อืม อืม
เพราะเห็นเพื่อนผิดหวังกับความรักทุกคน ไม่เคยมีใครใครประสบความสำเร็จกับความรัก
อืม
โดยเฉพาะน้องเพื่อนที่แบบแบบเป็นแบบเรา ส่วนใหญ่จะเข้ามาเพื่อผลประโยชน์
อืม
จะเข้ามาเพื่อแบบหลอกฟันอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าสังคมอยู่ยาก
อืม อืม
โลกนี้มันช่างน่ากลัว
อืม
ดิฉันเลยขออยู่คนเดียว
อืม สบายใจเสิร์ช
ถูกต้องค่ะ
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไป
โอ้โห ปวดหัวมาก
เพื่อหัวใคร
หมาขนร่วงเต็มไปหมด กูซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาใหม่แล้วกูดูดฝุ่นแล้วมีแต่ขนหมาขนแมว
อืมเป็นหนี้ไม่เลี้ยงแล้วจะเป็นปัญหาขนาดนี้
อืม
เลี้ยงนอกบ้านดิจะเอาเข้าอยู่ในบ้านทำไมอ่ะ
อืม
ทำไม
อืม
ทำไมอ่ะ
เลี้ยงนอกบ้านกูเคยถูกขโมยนะมึง
โอ้โห
โดนขโมยนะเออ
ขโมยมันกล้าเข้ามาขโมยในบ้านเลยเหรอไม่ใช่หมายถึงนอกบ้านนะหมายถึงว่าแบบมันมีประตูอะ
แมวแมวฉันเนี่ยเป็นแมวเสือก เวลาอยู่นอกบ้านเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่แค่นอกบ้าน
อืม
มันก็จะคลานออกไปแล้วก็ไปอยู่ใต้ท้องรถไปอยู่ตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้
อืมอืม
แล้วไปอยู่ในบ้านบางทีไปอยู่ในบ้านของคนที่กูไม่ถูกกันอย่างเงี้ย แล้วกูก็จะตามลำบาก เพราะฉะนั้นกูเลี้ยงเป็นระบบปิดสบายใจที่สุด มีกล้องวงจรปิดด้วยนะบ้านกูอ่ะ
อ๋อแสดงว่าไม่อยากไม่อยากออกกลัวหมาไม่เอาตัวเองไปอยู่บ้านคนที่ไม่ถูก
ไม่ถูกกันไง
ไปตามไม่ใช่การอะไรหรอกอันนี้นะคือเหตุผลที่เลี้ยงระบบปิดเนี่ยเออ
อืมเขากูรำคาญ แล้วมันชอบไปกับบ้านคนไม่ถูกนะ
อืมแล้วคนไม่ถูกไม่เบื่อเหรอนะ
อืม อ่ะ
มันไม่
มันก็บางทีมันก็เอาน้ำมาฉีดเฉยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีแบบ
อืม
ฉีดทำไมก็ไม่ได้ไปเยี่ยวบ้านหน้าบ้านมึง
อืม
ก็เลยงงอะค่ะมันได้ไปเที่ยวหน้า
ก็มันไม่ชอบเจ้าของ
ไปเที่ยวไม่ได้เคยไปยุ่งอะไรกับหน้าบ้านเขา
แล้วก็เขาไม่ชอบเจ้าของไง
มาฉีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมแล้วก็บางทีอ่ะเขาทำตัวเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นหลังโน้นหลังนี
เออ อื้ม
เออ ชอบทำตัวเป็นเจ้าของบ้านหลังโน้นหลังนี้หลังโน้นหลังนี้เป็น
อืม
วุ่นวาย
อืม
แล้วเราก็แบบทำงานมันก็เหนื่อยแล้วเนาะคนเรา
อืมอืม
กลับบ้านก็นอนแล้วอาบล้างหน้านอนแล้วมันไม่ไหวแล้วอะ
อ่ะแล้วน้าที่บ้านเขาไม่ไม่ไอ้นี่เลยเหรออยู่บ้านเขาไม่ได้คุยกับใครเลยเหรอ
เขาไม่ยุ่งกับใคร
อ๋อเขาอยู่บ้านเหมือนกัน
คือคือบอกไม่ให้น้ายุ่งกับใครเยอะเพราะเคยยุ่งแล้วปัญหาเยอะก็เลยบอกว่าอยู่ในบ้านน่ะดีแล้วอย่าไปยุ่งเลยปวดหัว
อ่า อืม อืม อืม
เพราะว่าบ้านก็อยู่สบายมีเครื่องปรับอากาศมีพัดลม มีทุกสิ่งสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ในบ้านหมดแล้ว
อืม
เน็ตฟง Netflix ก็มีทุกห้อง
อืม
ทีวีก็ว่าจอก็เจ็ดสิบนิ้วทุกห้อง
อืม
ไม่มีดิฉันไม่มีทีวีจอเล็กนะคะ
อืม
เล็กสุดของฉันคือประมาณห้า หกสิบห้านิ้ว
อืม
แล้วก็เจ็ดสิบนิ้วหมดเพราะว่า แล้วก็ดูไปสิดูกันไปเลยอยากจะดูแล้วก็ดูกันไปเขาก็ดูบทส่งบทสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอืมแค่นั้นพอแล้วทูเฉพาะงานในบ้านก็ปวดหัวพอแล้วไม่ต้องไปหาปัญหาเข้ามาในบ้านอีก
อืม
หลายคนบอกว่าทำไมไม่มีสังคมนู่นนี่นั่น สังคมมีได้นะคะแต่ไม่ควรเอาสังคมเข้ามาในบ้านด้วยเพราะในบ้านคือเป็นสิ่งที่เราควรพักผ่อน
อืม อืม อืม
เราพักผ่อนแล้ว
อืม
เราจะไม่เอาอะไรเข้ามาในบ้านแล้วนอกจากการแบบว่าอาหารดีๆเรื่องดีๆ
อืม
แล้วก็หลับให้สบายนอนให้เต็มอิ่ม
อืม
ดีกว่ามีความสุข
ครับ จบนะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับมาดูในช่วงนี้ดีกว่านะฮะมิลลิดีกว่าฝากถึงคนคนดำเนินคดีครับ
อืม ใช่ค่ะ
วันนี้รับรางวัล Artist of the Year แล้วเรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับสำหรับการประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Pepsi Presents Music Award สองพันยี่สิบสอง ครับ ที่จัดขึ้นที่โรงละครแบงค์สยามพิฆเนศครับ เพื่อมอบรางวัลให้กับเหล่าศิลปิน ที่ทุ่มเททำผลงานออกมานะฮะถูกใจแฟนๆครับ โดยไฮไลท์คือสาวมิลลินั่นเองนะฮะ ซึ่งนะฮะตอนที่ได้รู้ว่าตัวเจ้าตัวเนี่ยได้รับรางวัลสาวมิลลิก็กรี๊ดออกมาด้วยความดีใจ แล้วกล่าวขอบคุณบอกว่าตื่นเต้นเลยนะฮะ Best Artist of the Year นะคะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะมากๆ หนูอายุน้อยที่สุดในเขาเรียกว่านอมินีทุกคนนะฮะ แล้วตอนนี้หนูก็ได้รับรางวัลนะคะ แล้วก็ร้องไห้ มาเป็นความตื้นตันใจอย่างประหลาดที่เราเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้ได้ยังไงนะฮะคราวนี้แล้วก็มีการทิ้งท้ายบอกว่าหนูทำให้เขาที่ดำเนินคดีหนูไปเนี่ยเห็นแล้วว่าหนูได้ Best Artist of the Year
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนค่ะนะซึ่งทุกคนในหอก็ต่างปรบมือพร้อมตะโกนเชียร์บอกว่ามิลลิสวยจังเลยนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมนะก็ได้ไปกับรางวัลนี้นะฮะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ก็น่าจะได้แหละโอ้โหแหมในปีที่ผ่านมาเธอเองก็ค่อนข้างมีผลงาน แบบไปสู่สายตาระดับโลกเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็ได้ร่วมกับศิลปินแบบดังๆหลายคนเยอะก็ก็เหมาะแล้วครับกับการที่ได้รางวัลกับ Best Artist of the Year นั่นเองนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้จะขอขอบคุณขมิ้นชันตาบีจีค่ะ
วันนี้นะครับใครที่มีปัญหาปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อแสบกระเพาะหรือว่ากรดไหลย้อนเนี่ยนะครับขมิ้นชันตราบีจีช่วยคุณได้อย่างแน่นอนนะครับหนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นเลยซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยห้ากระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจก็โทรได้เลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แหละสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ